นี่มีโมเดลอันนี้ด้วยก็อดซิลล่า อันนี้เป็นเป็ดนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมต่อเสร็จก็จะเป็นอย่างนู้นนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
วันนี้
Giant Toy นะคะทุกคนเราจะมาซื้อของเล่น
ใช่เลยค่ะ เย้คือหมดร้านเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีตังค์จ่ายทั้งหมดร้าน <laughs> นี่ทุกคน เราเดินเข้ามานะคะ เราก็เจอแผงกับพวงกุญแจเลยค่ะ
ผมก็แจ้งแล้วไม่ค่าศูนย์ร้านนี้มาได้ไงเนี่ย
ใช่ อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะคะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
มาได้ไงก็ไม่รู้นะคะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดีกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาตามหาสระเป่าลมกันเนื่องจากอากาศมันร้อนมากใช่ไหมไปดูกันดีกว่าตรงนู้นสระเป่าลมเพียบเลยทุกคนนี่นี่ทุกคนมันมีนี่ด้วยนะสเก็ตบอร์ดจิ๋วมีหลายขนาดมากเลยนะคะ
ได้แล้ว
ดูดิ มีโมเดลดาบพิฆาตอสูรยังไม่ให้ทุกคนดูหรอกเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิปเพราะมันอยู่ตรงโต๊ะคิดเงิน <laughs> ไปไปดูตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นกองสระเป่าลมนะคะ มีสระเป่าลม candy สระเป่าลมไดโนเสาร์ มีโดเรมอนกับคิตตี้ด้วยนะนี่คิตตี้จะเป็นแบบนี้เลยที่พี่เขาเป่าไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีแบบธรรมดาก็คือแบบนี้เลยนะเรียบๆเลย อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเป็ดนะคะใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยเป็ดกัดหัว อันนี้เป็นรูปเป็ดใช่ไหมอันนี้ก็ให้น้องๆเล่นได้นะคะ เป็นแบบสระทารกเล็ก ๆ เลยเนี่ย เอาไว้แบบให้น้องๆแช่หน้าร้อน อันนี้แหละเป็นเก้าอี้ที่นั่งใช่ไหมมิกกี้เมาส์อุ้ยเต็มเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เป็นปลาวาฬ
เป็นปลาวาฬอันละร้อยบาทเองอะน้ำเพชร อันนี้เป็นฟลามิงโก้นะคะนี่
ได้ลูกปลา มีโดนัท
มีอันนี้หกสิบบาท มันคืออย่างนี้นี่เอง ที่แบบให้ห้อยแขนนะคะ มีลายหลายลายเลยอุ้ยอันนี้สวยจริงๆ
อุ้ยอันนี้สวยมาก นี่สวยมากเลย
ถ้าเป่าไปแล้วมันจะเป็นแบบ glitter วุ้งวุ้งวุ้งวิ่งอยู่
อันนี้ก็เป็น Frozen
ใช่ค่ะ อันนี้อะไรคะ
Toy Story
ที่แบบหัดว่ายน้ำใช่ไหม
Toy Story
นี่น้ำเพชรเขามีชุดตักทรายด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตักทรายที่ทะเลกันดีไหมชุดตักทรายเต็มเลย
อันนี้
นี่ชุดตักทรายจิ๋วนะคะ ชุดละเท่าไหร่ชุดจิ๋วจิ๋วอ่ะ
หกสิบบาท
หกสิบบาทเองเหรอ นี่ดูอันใหญ่นะคะ อันใหญ่แปดสิบ พี่จิ๊บว่าเอาอันใหญ่ดีกว่ามั้งเนี่ยดูดิ
มันเพชรชอบอันเนี้ย
กระถางเบ้อเร่อเลยเขามีหลายแบบมากเลยนะ
อันนั้นเหมือนกะละมังเลย
ไปดูสิป่ะ ไปดูกะละมัง นี่มีเสื้อซูชีพด้วยนะ นี่น้ำเพชรอันนี้เขามีที่ตักทรายโดเรมอนด้วย อันนี้ที่ตักทรายหน้าน้ำเพชรเลยอ่ะ นี่น้ำเพชรอันนี้คือห่วงยาง เฮ้ยน้ำเพชรนั่นไงนั่นไง ห่วงยาง glitter เป็นแบบนั้น มันมี glitter อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ดูดิ
โอ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห มุ้งมิ้งมากเลย
มีแว่นตาด้วย
มีแว่นตาว่ายน้ำด้วยเหรอ
สี่สิบบาทเอง
อันเท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท แล้วแว่นตาที่บ้านเรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เอามา สรุปเอามาหรือไม่เอามา ไม่ได้เอามา นี่
สับปะรด
อุ้ยสับปะรดเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นตัวต่ออุ้ยปืนฉีดน้ำนี่เนี่ยจะสงกรานต์แล้วใช่ไหม
โอ้ยฉีดน้ำ ใช่
ไหนมันมีแค่อันเล็กเหรอ
นี่
โอ้โห อันใหญ่ก็มี ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย
ถ้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่ มาเอาที่นี่ได้เลย
อ๋อใครอยากได้อุปกรณ์พวกนี้มาเอาที่นี่ได้เลยเพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ
เครื่องบิน
อันนี้คืออะไรคะ
เครื่องบินถ้าเกิดเอามาตัดจะเป็นเครื่องบิน
อ๋อเป็นเครื่องบินโฟมนะคะ
โยนได้จริงๆ
โหโยนได้จริงๆปิวจริงๆด้วยทางนี้มุ้งมิ้งมากเลยอะ กระต่ายน้อยน่ารักดูสิ
นี่เค้ก
เป็นบ้านกระต่ายน้อยนะคะ
สามารถเราไปต่อกันได้แล้ว
ใช่อันนี้ก็จะเป็นโซนตุ๊กตาเจ้าหญิงทั้งหมดเลย อะไรคะอุ้ยอันนี้เป็นแบบน่ารักจังเลยอ่ะมีชุดเครื่องครัวมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะ
อู้ปั่นจักรยาน
โอ้โห มีหมาด้วยนะคะ
อันนี้อันนี้เบลมาก
อันนี้แบ๊วมากจริงๆอุ้ยตรงนี้นี่แบบสำหรับโซนแบบเด็กผู้หญิงอะไรอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆวันนี้เราจะแบบมาไวไปไวเพราะเราจะหาอุปกรณ์ไปเล่นน้ำทะเลกันใช่ไหม
กีตาร์ ได้ร้องเพลงได้เลย
หนูมีไมค์ร้องเพลงด้วยนะคะเนี่ยเขามีอีกหลายล็อกเลยนะที่เรายังไม่เดินอันนี้จะเป็นโซนของน้องเด็กผู้ชาย นี่นะคะสรุปน้ำเพชรจะเอา สระเป่าลมคิตตี้อันนี้นะคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทปลายคิตตี้ต่อเสร็จก็จะเป็นอย่างนู้นนะคะ
เอานี้ดีกว่าไหม
เนี่ย เอานี้ไหม
เอานี้ดีกว่า
ถ้าอันนี้เป็นอันใหญ่หน่อย
ร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ไปถือไปจ่ายเงินนะคะ นี่น้ำเพชรเขามีนี่ไงโมเดลนี่มีโมเดลอันนี้ด้วยก็อดซิลล่า
มันถือว่าไปทักชิมก่อน
นี่น้ำเพชรเขามีดาบด้วยนะดาบเต็มเลยอันละแปดสิบบาทเองทุกคนอันนี้เป็นดาบจิ๋วนะคะนี่ เยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยแม่นำจิ๋ว
อยากได้ดาบจิ๋วไม่เอาแล้วค่ะไปงั้นเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ